สวัสดีนะคะ เอ๋ธนรัตน์ค่ะ เอ๋เป็นเจ้าของเพจนะคะ ดูแลไตง่ายๆ by คุณเอ๋นะคะ วันนี้นะคะ เอ๋มาในสาม ในเรื่องของสามข้อเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นไตเสื่อม เราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ วันวันก่อนนะคะ เมื่อวันจันทร์นะคะ เอ๋ได้ติดค้างไว้อย่างหนึ่งเนาะ เป็นเรื่องของสูตรคำนวณปริมาณน้ำดื่มในหนึ่งวันนะคะ ที่เอ๋ได้พูดไปนะคะ ก็คือน้ำดื่มนะคะ ที่บอกว่าเราดื่มน้ำน้อยเกินไป หรือดื่มน้ำมากเกินไปเนี่ย ก็ทำให้เราสามารถเป็นโรคได้ ถ้าเราดื่มน้ำน้อยเกินไปก็เป็นโรคได้ โดยเฉพาะโรคไตนะคะ ถ้าดื่มน้ำมากเกินไปก็ทำให้ไตทำงานหนักอีกเหมือนกันนะคะ วันนี้เลยเอาสูตรคำนวณนะคะ จากองค์การอนามัยโลกนะคะ ที่เขา เอ่อมีการเขียนเป็นสมการไว้นะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ ก็คือเราเอาน้ำหนักตัวของเรานะคะ ที่เป็นกิโลกรัมนะคะ คูณด้วย สองจุดสอง คูณด้วย สามสิบ แล้วหารด้วย สอง นะคะ มันก็จะได้เป็นปริมาณน้ำที่เป็นมิลลิลิตรนะคะ ถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างเช่น ถ้าเราน้ำหนัก หกสิบ กิโล ก็เอา หกสิบ กิโล หกสิบ คูณด้วย สองจุดสอง นะคะ คูณด้วย สามสิบ แล้วเอาไปหาร สอง นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรนะคะ ก็คือจะได้ปริมาณน้ำที่เราควรดื่ม หรือปริมาณเท่ากับ สอง ลิตรนะคะ ลองนำ เทคนิคข้อนี้ไปดูกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องถึงกับขั้นซีเรียสว่าถ้าฉันน้ำหนักตัว หกสิบ แล้วเกิดวันนี้ไปออกกำลังกายหรือสภาพอากาศร้อนมากอย่างเงี้ย แล้วก็เออฉันดื่มแค่นี้พอละกัน เพราะว่าเขาบอกมาแบบนี้ก็ไม่ใช่นะคะ เราต้องดูปัจจัยภายนอกด้วยนะคะ ว่าเออวันนี้อากาศร้อนไหม เราอาจจะมี เอ่อความกระหายน้ำนะคะ มากกว่าที่ควรจะเป็นเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของที่เอติดค้างไว้ตั้งแต่วันจันทร์นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ หัวข้อที่บอกว่า สาม ข้อเมื่อรู้ว่าเราเป็นไตเสื่อมนะคะ เราจะเริ่มต้นปฏิบัติตัวอย่างไรดีนะคะ ข้อแรกมากันเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ เราจะต้องสอบถามคุณหมอก่อนนะคะ ว่าเราอ่ะเป็นไตระยะที่เท่าไหร่ บางคนนะคะ ถ้าคุณหมอบอกว่า คุณเป็นไตแล้วนะ ก็ ตกใจตื่นตระหนกนะคะ เพราะอาจจะไม่เคยทราบเกี่ยวกับโรคไตมาก่อนเลย เพราะบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะคะ แต่ว่าไตเนี่ยมันจะเสื่อมไปตามสภาพร่างกายของเรานะคะ เช่น เมื่อเราเกิดมานะคะ เราก็มีไต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เขาให้มาแบบเต็มร้อย พอเราใช้งานไปเรื่อยๆนะคะ อายุมากขึ้น ทานอาหารที่แบบมีประโยชน์บ้าง ไม่มีประโยชน์บ้าง ดื่มน้ำน้อยไปบ้าง อย่างเงี้ย ก็ทำให้ไตของเรานั้นนะคะ เริ่มเสื่อมเสื่อม โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ อายุประมาณ สามสิบ ค่ะ ไตก็จะ เสื่อมลงปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวนี้นะคะเอ๋ว่าคงไม่ใช่แค่ปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ คงอาจจะเสื่อมมากกว่านั้น เพราะว่าสมัยนี้อาหารการกินแบบว่ามัน เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมกรุบกรอบ หรือว่ายิ่งคนที่ กินอาหารนอกบ้านไม่ได้ทำอาหารทานเองอย่างเงี้ย ก็คือแบบจะต้องไปอาศัยอาหารตามสั่งอาหารตามร้านอาหารทั่วๆไป แล้วเขาก็ใส่เครื่องปรุงผงชูรสโซเดียมก็เยอะแยะมากมายอย่างนี้นะคะ เราไม่สามารถไป จำจี้จำชัยหรือบอกเขาได้ว่าเออเรา เราไม่ต้องการใส่ผงชูรสนะ เพราะจริงๆบางทีอ่ะเขาก็ใส่ลงมาในเครื่องปรุงตรงน้ำปรุงอยู่แล้วนะคะ ก็มีนะคะ พอมาถึงข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะ ก็คือพอคุณหมอบอกว่าเราเป็นไตเสื่อม เราก็ควรจะถามคุณหมอกลับเลยค่ะว่าเรานั้นนะคะเป็นไตเสื่อมระยะที่เท่าไหร่นะคะ เราจะได้รู้ว่าเออเราจะต้องปฏิบัติตัวต่อไปอย่างไรบ้างนะคะ ไตเสื่อมนะคะมีอยู่ห้าระยะนะคะ ระยะแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณหมอบอกว่าค่าการทำงาน ค่าการทำงานของไตคุณนั้นน่ะอยู่ที่เก้าสิบนะคะ ก็ถือว่าเป็นไตเสื่อมระยะที่หนึ่งนะคะ ระยะที่สองค่ะ ก็คือลดลงมาจาก เก้าสิบ ตั้งแต่ แปดสิบเก้า นะคะ จนถึง หกสิบ อันนี้คือไตเสื่อมระยะที่สองนะคะ ระยะที่สามนะคะ ก็ตั้งแต่ ห้าสิบเก้า นะคะ จนมาถึง สี่ สามสิบ นะคะ อันนี้คือไตเสื่อมระยะที่สาม จริงๆ ระยะที่สามเนี่ย เขาจะแบ่งออกเป็นสองช่วงนะคะ ก็คือเป็นช่วง A กับช่วง B นะคะแต่อันนี้เราก็ฟังเอ่อบอกกันไปคร่าวๆอย่างนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าระยะที่สามเนี่ย ยังไม่ถึงขั้นที่จะอันตรายมากนะคะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังแล้วนะคะ เพราะว่าพอไปถึงระยะที่สามปุ๊บ สี่กับห้านี่คือตามมาอย่างไวเลยนะคะ แล้วก็พอไตระยะที่สี่นะคะ ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบเก้า นะคะ ถอยลงมาจนถึง สิบห้า นะคะ พอ สิบห้า พอลดลงมาจาก สิบห้า แล้วเนี่ย ไตระยะที่ห้าแล้วนะคะ เป็นไตวายระยะสุดท้ายค่ะ ซึ่งคุณหมอก็อาจจะบอกว่าคุณนั้นเตรียมตัวไปวางเส้นเพื่อที่จะฟอกไตนะคะ ค่ะ เมื่อเราทราบแล้วนะคะว่า ค่าการทำงานของไตเรานั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เราก็ควรจะทราบอีกสองค่านะคะ ก็คือค่า บี ยู เอ็น กับค่า ซี อาร์ นะคะ เพราะว่าค่าสองค่านี้มันเป็นค่าที่บ่งบอกถึงค่าของเสียนะคะ ที่อยู่ในเลือดของเรานะคะ ว่าเรามีค่าของเสียในเลือดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีค่าของเสียในเลือดมากเนี่ย มันจะส่งผลให้กับ หัวใจของเรานะคะ ทำให้หัวใจของเรานั้นทำงานหนักมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีโรคเบาหวานด้วย แล้วก็มีโรคความดันด้วย อันนี้ก็เป็นอันตรายมากนะคะ อาจจะทำให้เราถึงกับขั้นช็อกได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องควบคุมตัวเบาหวานกับความดัน อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ที่เราควรจะรู้ก็คือควรจะมีเบอร์โทรฉุกเฉินนะคะ ติดบ้านไว้นะคะ หรือติดไว้ในมือถือเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าผู้เอ่อคุณมีผู้ป่วยไตนะคะ ที่อยู่ในบ้านแล้วต้องดูแลเนี่ย ระยะที่สี่กับระยะที่ห้าเนี่ย ถือว่าเป็นผู้ป่วยที่ค่อนข้างอยู่ในช่วงแบบ อันตรายเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเขาไม่คุมอาหารนะคะ ไม่ดูแลเรื่องอาหารการกินนะคะ ก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อน ต้องมีการคุมน้ำด้วย ถ้าเกิดว่าดื่มน้ำมากเกินไปก็ไม่ได้อีกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาลงรายละเอียดกันอีกทีนึงนะคะ ภาวะแทรกซ้อนนั้นที่พูดถึงก็คือเรื่องของน้ำท่วมปอดค่ะ ถ้าเกิดว่าเขา ไม่ดูแลอาหารอย่างดีก็คืออาจจะมีภาวะน้ำท่วมปอด เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ควรจะมีเบอร์โทรฉุกเฉินไว้ติดไว้เลยนะคะ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ ให้ขับรถไป โรงพยาบาลเองนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายกับผู้ป่วยได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเรียกรถฉุกเฉินมาเนี่ย อย่างน้อยในรถฉุกเฉินนะคะ เขาก็มีอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ มีเครื่องช่วยหายใจ แล้วยังทำให้ผู้ป่วยนั้นปลอดภัยกว่าที่เราจะเดินทางไปนะคะ เพราะว่าระยะเวลาจากบ้านไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย มันเป็นเสี้ยววินาทีที่อาจจะเกิดอันตรายได้เลยนะคะ ข้อที่สามนะคะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเราเนี่ยเป็นไตเสื่อมนะคะ สิ่งที่เราจะต้องกลับมา ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็คือเรื่องของอาหารการกินนั่นเองค่ะ อาหารการกินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผู้ป่วยไตนะคะ เราไม่ว่าเราจะต้องซื้ออาหารทานเองนะคะ เราก็ควรจะเลือกรับประทานนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา มีโอกาสที่จะทำอาหารทานเองได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะสำหรับผู้ป่วยไตนะคะ ถึงแม้ว่าอาหารนั้นจะดูจืดชืดไปบ้างนะคะ แต่ก็มีอาหารอยู่หลายอย่างมากนะคะ ที่เดี๋ยวนี้ไม่ว่าในเพจไหนๆนะคะ ก็มีการแชร์เรื่องการทำอาหารสำหรับผู้ป่วยไตนะคะ เดี๋ยววันหลังจะนำมาบอกเล่าให้ฟังกันอีกทีนะคะ เพราะว่ามีเมนูหลายเมนูมากเลยค่ะ ที่ผู้ป่วยไตนั้นยังทานได้นะคะ ช่วงที่เป็นไตเสื่อมเนี่ยนะคะ ก็คือสิ่งที่เราจะรับประทานได้พวกโปรตีนเนี่ยก็เน้นเป็นไข่ขาวเนาะ เป็นปลานะคะ แล้วก็เป็นกุ้ง เป็นเนื้อไก่นะคะ ที่ย่อยง่าย ถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำว่าควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่ามันย่อยยากและอีกอย่างนึง ถ้าเกิดว่าเราทานเข้าไปเนี่ย มันก็เท่ากับไปการเป็นการเพิ่มของเสียในร่างกายของเราไปอีกนะคะ เราควรจะหลีกเลี่ยงต้องเป็นเรื่องของอาหารที่หมักดองนะคะ พวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ที่เราควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็ลดการปรุงอาหารค่ะ ผงชูรส พวก น้ำปลา น้ำมันหอย พวกซีอิ๊วขาวแบบนี้มันควรจะจำกัดนะคะ ค่ะ แล้วก็เรื่องของผักนะคะ อันนี้อันตรายมากนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยไตนะคะ ไม่สามารถทานผักได้ทุกชนิด คือทานได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าต้องเลือกทานนะคะ โดยเฉพาะผักสีเขียวเข้ม อันเนี้ยเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะ ต้องเน้นเป็นสีซีดๆนะคะ ผักสีเข้มสดๆ เหมือนบรอกโคลี่ เหมือนคะน้าอย่างเงี้ย ต้องเลี่ยงเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากทานจริงๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้เอาผักเนี้ยค่ะ ไปลวกน้ำนะคะ แล้วก็ เทน้ำทิ้งก่อนนะคะ เพื่อที่โพแทสเซียมจะได้ไปกับน้ำนั้นนะคะ ส่วนผลไม้ก็เหมือนกันค่ะ ผู้ป่วยไตนะคะ ก็ไม่สามารถทานผลไม้ได้ทุกชนิดเหมือนกันค่ะ แต่ มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ มันก็มีผลไม้ที่ทานได้นะคะ เช่นชมพู่นะคะ องุ่น มังคุด เงาะนะคะ แต่ว่าต้องทานในปริมาณที่เหมาะสม เดี๋ยวเรื่องอาหารนะคะ มันมีเยอะมาก จะนำมาพูดคุยกันในไลฟ์ถัดไปนะคะ ส่วนเรื่องของผลไม้นะคะ ยังไม่จบ ก็คือมีเรื่องของทุเรียน เพราะว่าตอนเนี้ย เป็นหน้าทุเรียนนะคะ มองไปทางไหนก็จะเห็นแต่ทุเรียนนะคะ ก็คือ แนะนำว่าต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ทุเรียน เพราะว่า ทุเรียนเนี่ยเป็น ผลไม้ที่มีความร้อนนะ ปกติถ้าเราจะทานทุเรียน ถ้าเราเป็นคนปกติก็คือทานทุเรียนแล้วเขาก็จะทานมังคุดเข้าไปเพื่อที่จะให้มันปรับสมดุลในร่างกายใช่ไหมคะ แต่ผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะ ยิ่งถ้าเสื่อมในระยะที่สามถึงระยะที่ห้าอย่างเงี้ย แนะนำว่าควรจะเลี่ยงค่ะ เพราะว่าไม่งั้น ไตจะทรุดลงอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นอันตรายมากด้วยค่ะ วันนี้นะคะ เอกก็นำสามข้อที่เราควรทราบนะคะ เมื่อเราเป็นไตเสื่อมก็เมื่อเรารู้แล้วนะคะ เราก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจไปนะคะ เพราะว่าไตเสื่อมไม่ได้เสื่อมแล้วตายเลยนะคะ มันไม่ได้เหมือนกับโรคอื่นๆ เหมือนโรคมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะ มันยังสามารถที่จะฟื้นฟู สามารถที่จะชะลอไตได้นะคะ ให้ไม่ถึง ให้ที่ยังไม่ต้องถึงขนาดขั้นฟอกไตนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณควบคุมอาหารและน้ำดื่มได้ดีนะคะ ไตระยะที่หนึ่งถึงระยะที่สามนะคะ ยังสามารถทานอาหารได้เหมือนกับคนปกติทั่วไป แต่ว่าอาจจะต้องลดการปรุงมานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากให้ไตของคุณทรุดไปมากกว่านี้นะคะ ส่วนไตระยะท้ายๆคือสี่ห้าเนี่ยต้องควบคุมเรื่องอาหารแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรตีนผักผลไม้นะคะ ก็แนะนำเป็นแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ สามข้อที่เราควรทราบนะคะว่าเมื่อเราเป็นไตเสื่อมแล้วเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่ติดตามชมกันมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ